วัสดีจ้า ถ่ายต้นไม้บ้าง ถ่ายหน้าบ้านบ้าง หลังบ้านบ้าง ห้องพระบ้าง ห้องนอนบ้าง อะไรพวกอะ หรือไม่ก็ถ่ายกับข้าวที่เราทำอะค่ะ กับข้าวเราทำกินนะคะ แต่ละวัน เราทำอะไรเราก็ถ่ายลง เรามานั่งไลฟ์อยู่ในห้องพระ เงียบดี สงบดี ดีๆ มาให้กำลังใจกัน แวะมากินน้ำ แวะมากินส้มตำกันนะคะ คือการจะไลฟ์สดทุกเก้าโมง ทุกวันเลยค่ะ ต่อไปนี้ ถึงจะมีคนดูไม่มีคนดูก็ค่ะ หรือไม่ก็ถ่ายกับข้าวที่เราทำอะค่ะ กับข้าวเราทำกินนะคะ แต่ละวัน เราทำอะไรเราก็ถ่ายลง ชอบในคลิป ชอบในตัวตนของยายการ ก็ติดตามยายการด้วยนะคะ เข้ามากดไลค์อย่างเงี้ยนะคะ ถามว่ากลัวเพื่อนๆเบื่อไหม ก็กลัวค่ะ กลัวเพื่อนๆเบื่อ เห็นเดี๋ยวก็เห็นคลิปลง เดี๋ยวก็เห็นคลิปลง ก็กลัวเพื่อนๆเบื่อ ก็กดไลค์ กดคอมเมนต์ให้หน่อยนะคะ ถ้าไม่แชร์ก็ไม่เป็นไร ถ้าหากงานหลักของของเราก็คืองานบ้าน ไม่เคยเสียค่ะ ถึงเราจะเล่นคลิปเรียว ลงคลิปเรียว เราก็ <coughs> ปวดขาแล้ว หกเจ็ดร้อย ทุกทุกเดือนเลย พอเราหันมาทำคลิปเรียวเราก็หวังนะคะ ยายการแอบหวังอยู่นิดๆค่ะ บ้านเรามีหน้าที่ดูแลเขา เราก็ทำให้มันดีที่สุด ไม่ให้บกพร่องต่อหน้าที่ อย่างนี้เขาถึงเรียกว่าแม่บ้าน งานหลักของของเราก็คืองานบ้าน ไม่เคยเสียค่ะ ถึงเราจะเล่นคลิปเรียว ลงคลิปเรียว เราไปไลฟ์หรอกมั้งคะ เพื่อนๆส่วนมากจะไลฟ์บ่ายสี่โมง ห้าโมงเย็นประมาณนั้นนะคะ หรือว่าทุ่มสองทุ่มนะคะ เน็ตเราก็เสียรายรายเดือนอยู่แล้ว ถึงเราไม่ได้ลงคลิปเราก็เสียเสียรายเดือนค่าเน็ตทุกๆเดือนอยู่แล้วค่ะ ขึ้นมานั่งพูดอะค่ะ กินข้าวกินปลาอิ่มแล้ว ปั่นผ้าปั่นผ่อนหนึ่งเสร็จแล้ว ก็เลยมาแล้วค่ะ แต่การยังเดินตามหลังอยู่ แต่แต่ก็ไม่เป็นไร ไม่น้อยอกน้อยใจหรอกค่ะ คิดว่าวันหนึ่งต้องได้ ก็เลยมีเวลามานั่งไลฟ์นั่งคุยกับเพื่อนๆจ้า ร้อยแล้ว ก็เลยขึ้นมา นั่งพูดคุย เผื่อจะได้เวลามั่ง โอ้ยผ้าใบมาแล้วผ้าใบ สักเท่าไหร่ มาดูเราเนาะคะ <laughs> แต่ยายการก็ทำภารกิจของตัวเองเสร็จแล้วจ้า ต้องสำเร็จเหมือนเพื่อนๆนะคะ คิดว่าวันหนึ่งเราต้องสำเร็จ ต้องได้ตั้งค่า ถึงบ้านเรามีหน้าที่ดูแลเขาเราก็ทำให้มันดีที่สุด ไม่ให้บกพร่องต่อหน้าที่ อย่างนี้เขาถึงเรียกว่าแม่บ้าน เราก็รักในสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยแหละค่ะเราก็ชอบในสิ่งที่เราทำ คลิปเหมือนกัน <laughs> แล้ว ถามว่ามันยากไหมมันก็มียากบางวันมันเดี๋ยวเดือนธันวาลูกชายจะพาไปเยี่ยม ป้า เขาเกี่ยวข้าวเกี่ยวปลาเสร็จแล้ว ของทางอีสานภาคอีสานยายการก็คนภาคอีสานเหมือนกันแต่ไม่มีนาข้าวเหมือน ใครๆเขาหรอกค่ะ <laughs> พอเราหันมาทำคลิปเรียวเผื่อมันได้ค่าเน็ตมั่งนะคะเพื่อนๆ <laughs> เผื่อได้ค่าเน็ตมั่งเน็ตเดือนละ วันนี้เราไม่ได้วันหน้าเราต้องได้สิคะเราต้องให้กำลังใจตัวเองคิดบวกตลอดค่ะ ไปตามภาษาเราเนี่ยนะคะวันนี้เวลานี้เราว่างเวลานี้ค่ะ นี่คือเวลาของเราที่ว่างเราก็เคยเลยขึ้นมานั่งไลฟ์เลยไม่ได้เชียวหรือ มันต้องผ่านไปให้ได้สิคะ ไม่ท้อคนที่สำเร็จอะ ได้ตั้งค่าสตรีมโอ้ยการโคตรดีใจด้วยเลย เห็นเพื่อนๆสำเร็จเราไม่ได้ไปว่าให้ใคร แค่นี้เราก็มีความสุขแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆเราอยู่ของเรา ก็การ โพสต์เหมือนกันอยู่แล้ว การเป็นอยู่แต่ละครอบครัวมันไม่เหมือนกันจริงๆค่ะ ชอบไม่เหมือนกันมันแตกต่างกันออกไปกดคอมเมนต์กดแชร์ให้ก็ดีค่ะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยจ้า ถึงจะนั่งคุยอยู่ชอบในคลิป ชอบในตัวตนของยายการก็ติดตามยายการด้วยนะคะ เข้ามากดไลค์เล่นแล้วเราไม่รู้หน้าที่ เราปล่อยให้สามีอดอดอยากอยากเราปล่อยให้ลูกหลานอดอยากไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ ก็จะไลฟ์ไลฟ์ไปเรื่อยๆจนกว่า เพื่อนๆจะเข้ามาดูให้ค่ะ วันนี้ไม่มีคนดูไม่เป็นไร นะ เผื่อเขาให้เราตั้งค่าบ้างลองไลฟ์เพิ่มเวลาดู ความขยันเท่านั้น คืออย่างการ มีชีวิตประจำวันตื่นเช้ามาก็หุงหาอาหารก็เป็นแม่บ้านอยู่บ้านนะคะดูแลลูกแล้วก็พูดให้เพื่อนๆฟังว่าเราชอบแบบไหนเราทำอะไรในชีวิตประจำวันของเรา สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคน คือการ พบเจอกับยายการนะคะวันนี้ลองไลฟ์สดเพิ่มมาลองไลฟ์ดูนี่แหละจ้า เวลานี้เพื่อนๆคงไม่มีใคร เราก็รักในสิ่งที่เราทำอยู่นี่แหละค่ะเราก็ชอบในสิ่งที่เราทำ คลิปเหมือนกัน หาไม่ทันไม่ได้สต็อกคลิป แล้วเราก็ไม่ได้ออกไปข้างนอกด้วยค่ะก็เลยไม่มีคลิปลงถ่ายแต่คลิปอยู่ในบ้าน หาไม่ทันไม่ได้สต็อกคลิป แล้วเราก็ไม่ได้ออกไปข้างนอกด้วยค่ะก็เลยไม่มีคลิปลงถ่ายแต่คลิปอยู่ในบ้านที่ เราไม่ว่าให้กันไม่ตำหนิกัน เพราะว่าต่างคนต่างใช้ชีวิตแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน เผื่อเขาให้เราตั้งค่าบ้างลองไลฟ์เพิ่มเวลาดู ความขยันเท่านั้นเราชอบเราเรารักแบบไหน เราก็พูด เราไม่มีอะไรถ่ายเราก็เอาหน้าเรานี่แหละค่ะยื่นเข้ากล้องก็กดไลค์ กดคอมเมนต์ให้หน่อยนะคะ ถ้าไม่แชร์ก็ไม่เป็นไร ถ้าหากชอบแล้วก็ไม่ถอยเป็นกำลังใจให้ตัวเองตลอด จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆไม่มีใครดูก็ไม่เป็นไร เราก็เป็นกัน โอ้ยผ้าใบมาแล้วผ้าใบ แล้วก็ ขึ้นมาไลฟ์อะค่ะขึ้นมาพูดคุย เพิ่มเวลาให้กับตัวเอง บางวันนะคะ ก็จะประมาณนั้นนะคะแล้วยายการก็ไม่ได้สต็อกคลิปไว้ด้วยก็ไม่ค่อยมีคลิปลงสักทีเราไม่ได้ไปว่าให้ใคร แค่นี้เราก็มีความสุขแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆเราอยู่ของเรา ก็การ โพสต์ การก็ หมด หมดงานแล้วข้างล่างทำทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย ห่างหายจากการไลฟ์นานมากเลย เพิ่งจะขึ้นที่จะให้เราสำเร็จ ที่เราจะสำเร็จก้าวไปด้วยกัน เราขยันทำขยันลงขยันไลฟ์เดี๋ยวเราก็สำเร็จเองอะเนาะเพื่อนๆทุกคน ไม่มีอะไรถ้าไม่มีใครดูแลยายการก็จะออกแล้วค่ะจบเวลาไลฟ์สดแค่นี้นะคะผ้ารีดผ่อน ก็แค่นี้เราไม่ได้ไปวุ่นวายกับใครเราทำส่วนของเราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดค่ะ ตื่นขึ้นเรารู้หน้าที่ของการทำคลิป บางวัน เราก็ขยัน บางวัน เราก็อ่อนแรงแล้วก็พูดให้เพื่อนๆฟังว่าเราชอบแบบไหนเราทำอะไรในชีวิตประจำวันของเรา เผื่อเราประสบผลสำเร็จ เผื่อ เอ ไอ มองเห็น ความขยันของเราไงขึ้นมานั่งพูดอะค่ะ กินข้าวกินปลาอิ่มแล้ว ปั่นผ้าปั่นผ่อนเสร็จแล้ว ก็เลยมา เสียงโฆษณาเข้ามา โอ้ย <laughs> นี่การเข้ามานั่งหลบในห้องพระนะเนี่ย เราเราต้องทำหน้าที่ให้เรียบร้อยก่อน ก่อนที่เราจะมาจับโทรศัพท์อะค่ะเพื่อนๆ เราเล่นอย่างนี้เราก็ไม่ได้ให้เสียงานหลักของเรานะคะ นั่งพูดคุยกันค่ะเพื่อนๆ <laughs> ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่